สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาหาเงินออนไลน์นะด้วยวิธีการสอนหาเงินออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะทำการ หาเงินนะแล้วก็หาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะก็คือเป็นการถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet แล้วก็ paypal แล้วก็เติมเงินโทรศัพท์ของเรานะ แต่ในคลิปวิดีโอนี้นะเราจะมา ให้เรารับชมในส่วนของหลักฐานที่เราได้ถอนเงินไปแล้วก็เงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ เป็นจำนวนเงินอยู่ที่ 400 บาทนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกัน เราก็จะมาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมที่อยู่ในแอปพลิเคชันที่ยังดำเนินการอยู่ตอนนี้อยู่นะครับ ซึ่งจะหมดเขตวันที่ สิบห้า เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ เรามาดูในส่วนของบิลการถอนเงินกันก่อนนะครับ และนี่คือบิลการถอนเงินที่ได้รับมาเมื่อวันที่หก กุมวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาทีนั่นเองนะครับ ก็คือเมื่อวานเองเนาะ วันนี้วันที่ เจ็ด เดือนมกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับผมนะก็นะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้มาจากค่ายของ c a s s i n App นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า แอปอะไรเอ่ยนะ มีชื่อว่าแอป Novila ก็คือเป็นแอปพลิเคชันนี้นะครับสำหรับแอป Novila นะครับอ่ะเราก็มาดูกันเลยนะครับแอป Novila นะครับ อันนี้คือเป็นกิจกรรมที่กำลังดำเนินการอยู่นะ กิจกรรมนี้จะหมดเขตวันที่ สิบห้า เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับไม่ใช่ดิ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยกันตรงนี้เนาะ เวลา สี่ทุ่มนะครับ ก็จะหมดเขตในส่วนของกิจกรรม สังเคราะห์ Happy New Year แบ่งปันรางวัล หกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เป็นเงินรางวัลรวมอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตอนนี้มีบัตรสังเคราะห์อยู่ในระบบอยู่ที่ เก้าพันสามร้อยยี่สิบ ใบด้วยกันนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาคำนวณดูโดยการเอา หกหมื่นสี่พัน หารด้วย เก้าพันสามร้อยยี่สิบ ก็จะรู้ว่า หนึ่ง ใบนั้นตกอยู่ที่กี่บาทนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ที่ สี่สิบ ใบด้วยกันตรงนี้นะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาลองคำนวณกันนะครับ หกหมื่นสี่พัน หารด้วย เก้าสามสองศูนย์ นะครับ ตรงนี้เนาะ ก็เอา สี่หมื่น เอ้ยไม่ใช่ดิ หกหมื่นสี่พัน นะครับ หารด้วย เก้าสอง เก้าสองสามศูนย์ ใช่ไหมเมื่อกี้ อ่า น่าจะเป็น เก้าสองสามศูนย์ นะครับ อ่า เก้าสองสาม เก้าสามสองศูนย์ ทุกคนนะ เก้าสามสองศูนย์ นะครับ เก้าสามสองศูนย์ นะครับ ก็จะตกใบละอยู่ที่ หกบาทจุดแปดสิบหก สตางค์ ผมมีอยู่ที่ สี่สิบ ใบก็คูณไปนะครับ ก็เท่ากับอยู่ที่ สองร้อย เจ็ดสิบเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทด้วยกันนะในส่วนของรายได้ที่มาจากกิจกรรมนี้นะครับ วิธีการเล่นก็คือเราต้องหาบัตรที่เป็นสีม่วงนี้ก่อนนะ ก็คือเราเอาเดี๋ยวผมเปิดให้หมดก่อนแล้วกันเนาะ อ่าถ้ามันหมดแล้วนะเราก็มาที่ตรงนี้มันจะขึ้นคำว่ารับบัตรไปนะครับ เราก็กดคำว่ารับบัตรไปปั๊บ แล้วก็จากนั้นก็จะมีเนื้อหาให้เราคัดลอกก็คือเป็นการโปรโมทแอปพลิเคชันหรือการเชิญนะครับให้คนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าโนเวลานะครับหนึ่งคนรับไปหนึ่งใบหนึ่งใบที่เป็นบัตรบัตรที่เป็นสีม่วงก่อนนะยังไม่ใช่บัตรสังเคราะห์นะซึ่งบัตรสีม่วงนี้ก็คือจะมีในส่วนของตัวอักษรต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัว H ตัว A ตัว P ตัว Y ตัว N ตัว E ตัว W แล้วก็ Y แล้วก็ R นะครับก็คือถ้าหากว่าอ่านไปก็จะกลายเป็น Happy New Year นั่นเองนะเมื่อเรามีตัวอักษรครบแล้วนะเราก็มากดที่บัตรสังเคราะห์แล้วก็เราก็กดคำว่าสังเคราะห์ Happy New Year ถ้ามันมีตัวอักษรครบแบบนี้แสดงว่ามันไม่ขาดตัวใดตัวหนึ่งนะเราก็จะสังเคราะห์สำเร็จเราก็จะมีบัตรเป็น สี่สิบสอง ใบด้วยกันกดคำว่าตรวจสอบปั๊บเลยนะแล้วก็นะครับอ่ะกดเข้าไปปั๊บเลยนี่ทุกคนนะเราก็จะมี สี่สิบสอง ใบแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นในส่วนของวิธีการสังเคราะห์นะบัตรสังเคราะห์นั่นเองนะครับใครที่เล่นแอปนี้อยู่แล้วก็ยังไม่ทำกิจกรรมนี้ สามารถที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับตรงนี้ว่ามันจ่ายเงินจริงจ่ายเงินไวด้วยในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมนะอ่ะก็ประมาณนี้ในส่วนของกิจกรรมนี้มาอัปเดตกิจกรรมนี้เนาะส่วนวิธีการหาเงินจากแอปพลิเคชันนี้ก็คือตอนนี้สามารถที่จะหาเงินได้จากการที่เราอ่านนิยายนะครับมันจะมีนิยายต่างๆเนาะแล้วก็ที่เขาอัปเดตตอนนี้ก็คือว่านิยายที่เราอ่านไปถ้าเราอ่านไปเนาะเราจะแคปหน้าจอไม่ได้นะครับมันจะเป็นสีดำแบบนี้ทุกคนนะก็คือว่ามันเป็นนิยายที่มีลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับฉะนั้นก็ใครนะครับที่อ่านเนาะหรือใครที่จะเป็นผู้เขียนนิยายนะเมื่อก่อนมันจะมีการเปิดรับสมัครสำหรับคนที่ต้องการเขียนนิยายให้กับเขาเนาะแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ายังเปิดหรือเปล่าเนาะสำหรับคนที่เขียนนิยายให้กับเขาก็จะได้รับในส่วนของเงินด้วยเนาะแต่สำหรับคนที่ชอบอ่านนิยายอยู่แล้วก็มาที่ศูนย์หนังสือแล้วก็เลือกนิยายของเราได้เลยไม่ว่าจะเป็นนิยายโมโรแมนติกนะประเภทเนาะอื่นๆนิยายที่ต่อเนื่องนิยายสมบูรณ์นะเราก็มาดูได้เนาะส่วนภาษาเราก็มาเลือกได้จะเป็นภาษาอังกฤษสเปนอินโดนีเซียโปรตุเกสฟิลิปปินส์นะเวียดนามนะหรือภาษาจีนก็ได้เหมือนกันตรงนี้เราก็เลือกภาษานะแล้วก็กดบันทึกไปนะครับตรงนี้นะครับผมนะก็กดตรงนี้เนาะโอเคนะต่อมาก็คือ วิธีการสร้างรายได้ต่อมาคือนอกจากการที่เราอ่านนิยายแล้วก็ได้รับเหรียญแล้ว มาที่คำว่าอันนี้ก็ได้เหมือนกันกดตรงนี้ไปเลยเนาะอ่าก็คือเป็นการรับชมวิดีโอนะครับสามชั่วหนึ่งชั่วโมงมารับชมหนึ่งครั้ง รับไป ห้าร้อย เหรียญนะครับ หรือเราจะทำการนะครับหาคะแนนจากการที่เราสะสมด้วยการเช็คอินนะครับ ถ้าเราสามารถเช็คอินได้ติดต่อกัน เจ็ด วัน เราจะรับเหรียญไปทั้งหมดอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ แล้วก็สามารถที่จะรับบัตรสังเคราะห์ไม่ใช่บัตรสังเคราะห์แต่บัตรสีม่วงนะครับ เอาไว้ไปสังเคราะห์ด้วย หนึ่ง ใบเนาะ อันนี้คือ หนึ่ง สัปดาห์ก็รับไป หนึ่ง ใบด้วยเช่นกันเนาะ อื่นๆก็เหมือนเดิมเลยคือเป็นกิจกรรมของการที่เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆเนาะ อันนี้คือเป็นกิจกรรมเนาะเราก็กดเข้าไป เช่น Iron Source อันนี้ก็ลองโบนัสเกมฟรีกดเข้าไปปั๊บเลย ก็จะมีในสองเกมต่างๆนะให้เราทำนะหรือแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่นแอป Bubble Box นะครับ อันนี้ก็คือเขาว่าเราต้องเป็นผู้ใช้ใหม่ ไม่เคยเล่นแอปนี้มาก่อน ห้ามใช้ วี พี เอ็น ห้ามใช้ Emulator แล้วก็เป็น Free Offer ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เขาว่าให้เรานะครับ Finish Task to win Reward แล้วก็ Offer Wallet นี้เขาให้เวลาให้กับเรา สามสิบ วันด้วยกัน แล้วก็นะครับเราต้องเล่นจนถึงเลเวล หนึ่งร้อย เราถึงจะสามารถรับเหรียญได้ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหรียญด้วยกันนะครับ หรือเราจะไปหาแอปอื่นๆอีกก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ดูแอปที่เราสนใจแล้วก็เลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ เมื่อเราได้รับเหรียญมาแล้วก็มาที่เมนูคำว่าของฉัน แล้วก็มาเลือกที่คำว่าไถ่ถอนตรงนี้นะครับ จากนั้นก็นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกช่องทางการถอนเงินก็คือจะมีของ True Money Wallet นะสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ใช้เหรียญหรือคะแนนอยู่ที่ สองจุดห้า ล้านคะแนน สองร้อย บาทใช้เหรียญอยู่ที่ ห้า ล้านคะแนน สี่ร้อย บาทใช้เหรียญอยู่ที่ สิบ ล้านคะแนนด้วยกันนะครับสำหรับ paypal นะสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาทนะครับ แล้วก็การแลกของฉันก็คือประวัติการถอนเงินและนี่คือประวัติที่ผมได้ถอนไปล่าสุดนะครับ วันที่ หก เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม อันนี้คือประวัติที่เงินเข้ามาเนาะอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ยังไม่เคยโหลดแอปนี้ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ คุณก็สามารถที่ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ วิดีโอนี้มาอัปเดตแอปพลิเคชันในเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนาะก็ไปลองดาวน์โหลดได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ